ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอากันหน่อยครับทุกคนครับมาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมครับตามล่า บิ๊กทามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหรือว่าของ แมนยูนั่นเองนะครับตามล่าจอร์ดเบสกันสักหน่อยนะครับนี่ครับนำทัพมาโดยจอร์ดเบสนะก็อยู่ในแพ็คนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบทับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมสุ่มไปแล้วครับทุกคนที่ทางโคนามินะครับลดให้เรานะครับเหลือห้าร้อยทองนะครับนักเตะสิบคนนะครับโอ้โหไม่ออก สักคนเลยนะครับก็สุ่มไปอีกหนึ่งร้อยนะครับก็เปิดไปแล้วสิบเอ็ดครั้งด้วยกันนะครับหรือว่าสิบเอ็ดคนนะที่ออกมานะครับเหลืออยู่ในตู้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าตัวเท่านั้นนะครับมาในงบ สองพันหนึ่งร้อย สี่สิบสอง ทองนะครับก็ถือว่าสุ่มเก้าร้อยทองได้ สองครั้งนั่นเองนะครับอ่ะได้ตัวไหนผมก็คือพอตัวนั้นนะครับถ้าไม่ได้ยังไงก็ถือว่า หยุดเหมือนกันนะครับไม่ล่าต่อนะครับเพราะว่าผู้รักษาประตูผมก็มีอยู่นะมีฟานาซาอยู่นะครับส่วนล็อบสันก็ ผมความรู้สึกนะอาจจะเป็นแฟนแมนยูก็จริงนะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ยังมีอยู่นะครับร่างเดิมของล็อบสันนั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนคนละหนึ่งไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับใครที่กดไลค์ให้ก็ขอให้ห้าร้อยทองแรกออกมาสองตัวเลยนะเออเห็นในกลุ่มนะครับทุกคนโอ้โห ห้าร้อยทองนะครับออกสองตัวนะครับทำไมง่ายจังเลยนะครับ ที่ผมนะครับไม่มาเลยนะเออไม่แน่นะนี่ครับขอบมีไบนูนะครับไบนูมาว่ะ ผมก็สุ่มไปนะครับที่ห้าร้อยทองนะครับได้ กานาโชมานะครับกานาโชนะครับโปรเซกวิงเกอร์เหมือนกันนะครับ นะผมว่าน่าสนใจนะเพราะว่าเป็นร่างแรกของจอร์จเบสเลยนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ อายุยี่สิบสองปีนะครับมาในร่างบิ๊กไทม์เลยนะเออแบบแบบเดียวกันกับซลาตันนะครับแล้วก็เมสซี่เลยนะอืม นี่ฮะ เป็นโบมิสิกวิงเกอร์นะครับเล่นได้หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นนะที่ค่าพลังไม่ลดนะครับ เอส เอส นะครับหรือว่าปีกนะครับก็สามารถเพิ่มตำแหน่งได้นั่นเองนะครับ โดยเฉพาะนะครับใช้ได้สองเท้าเยี่ยมด้วยนะครับมา skill ก็ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องมากๆนะผมว่าเอออีกหนึ่งคนนะครับมี skill พิเศษ สอง skill ด้วยนะครับผมว่า ถ้ามา momentum dribbling แล้วก็ blitz curler นะผมว่าน่าจะมีคนเปิดเยอะกว่านี้ไหมอืมอันนี้มา momentum dribbling นะครับเลี้ยงบอลแล้วก็จ่ายบอลนะ เออสลับจอร์ดเบสนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับล็อบสันนะ ก็มาในสอง skill เหมือนกันนะครับ เป็น box to box นะครับ ใช้ได้สองเท้าดีเยี่ยมอีกด้วยนะครับ เล่นได้ทั้งหมดห้าตำแหน่งเลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับมีบิดเคอร์เลอร์มานะครับ แล้วก็จ่ายบอลนะครับ โอ้โห รอบสั้นเอามาบิดเคอร์เลอร์นะครับ แต่ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับไม่มี skill พิเศษนะครับ ก็เหมือนว่าอยากกักกักอยู่นะครับ ไม่เป็นไร ใครที่ซุ่มนะครับห้าร้อยทองนะครับ ออกกันบ้าง มาเม้นมาแชร์กันหน่อยนะครับ มาบอกพี่โคหน่อยนะครับเก้าร้อยทองแรกนะครับ ออกจอร์ดเบสมาเลยนะ <laughs> ตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้นะครับถ้าเหลือนะครับ ถ้าออกมาครั้งแรกเลยนะครับ เราก็ต้องได้ไปซื้อแพ็คแมนยูด้วยนะ เออเก้าร้อยทองเท่านั้นนะครับ มา นี่ครับ รีไป สามครั้งนะครับ แล้วก็กดหนึ่งร้อยทองไปสามครั้ง นี่ครับ หลอกพี่โคซะหน่อยนะครับ บอกพี่โคว่าเอาตัวนี้ตัวเดียว นี่ ไม่ขอเยอะครับ ขอตัวเดียวคือพอเลยนะครับ มา แบบนี้เราไปอีกหนึ่งนะครับ สามครั้งเหมือนเดิมนะ แล้วก็ขอแช่สักสามวิหน่อยนะพี่โค พี่โคว่าไง โอ้โห จังหวะนี้ผิดสูตรครับ มา จังหวะนี้แหละพี่โค โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย จอดำครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นี่ฮะ เปลี่ยนสีก็ไม่เปลี่ยนนะทุกคน โอ้โห พี่โคนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าใครที่สนใจนะครับ อยากให้ผมเปิดแพ็คให้นะ เออก็สามารถฝากได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปให้ด้วยนะครับ ในช่องเลยนะครับ ก็รอติดตามได้นะ ใครที่สนใจนั่นเองนะครับ ในการเปิดแพ็คล่าจอร์ดเบสแบบนี้นะครับหรือว่า the best เลยนะ ก็ถือว่าค่าพลังนะครับ ไปสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าเลยนะทุกคน ก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มนะนี่ฮะ มาเหลืออยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าตัวในตู้นะครับ สุ่มเก้าร้อยทองได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ เอาแบบไหนดีทุกคนนะ กดไปสามครั้งนะ มา แล้วก็ขอดูหน่อยนะพี่โค แบบนี้นะครับ ขอหน่อย ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ครับ เลื่อนมานะครับ ไม่หมดเยอะนะสำหรับแพ็คนี้นะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เหลือเวลาอีกหกวันนะครับ ทุกคนใครที่อยากตามล่าก็สามารถมาจัดได้เลยนะครับ มาพี่โค ครั้งนี้แหละอ่ะครั้งนี้แหละพี่โคต้องมาแล้วไหมไป มาครั้งนี้พี่โคขอสักตัว ขอสักตัวอือหือแต่แบบนี้เป็นไฮไลท์ไหมทุกคน โอ้โห มาเปลี่ยนหน่อยไหม เปลี่ยนหน่อยไหม ไม่เปลี่ยนว่ะ โอ้โห คอปมี่นะครับ ไมนูมา แต่ epic ไม่มาครับทุกคนดูฮะ อือหือนี่ครับ ยืนนิ่งเลยครับสำหรับไมนู โอ้โหฮะ มีแฮร์รี่แม็กไวร์ด้วยนะ นะครับโอ้โหถือว่าไฮไลท์มาสองนะครับกันนาโชแล้วก็ไมนูนะครับ เหลืออยู่สามร้อยนะครับทุกคนโอ้โหมันไปไม่ได้นะสามร้อยแบบนี้ อืม เออไม่แน่นะครับเผื่อ มีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมมาตามล่าใหม่ให้ดูนะ ไม่แน่นะครับเผื่อไปสุ่มทองฟรีได้นะครับ เอออย่างนี้เหลืออยู่สามร้อยทองครับไปก่อนแล้วกัน ไม่แน่นะเออนั่นไงครับ ก็น่าจะเกลือตามเคยนะครับ ไป เหลืออยู่ หนึ่งร้อยทองสุดท้ายนะครับมาไม่แน่นะปฏิหารย์ครั้งสุดท้ายนะครับ พี่โคอาจให้จอร์ดเบสก็เป็นได้นะครับไม่แน่นะ นี่แหละจังหวะนี้แหละมาพี่โคแจกหน่อย ซี เอฟ ครับปูพรมแดงมาเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังไม่ออกนะครับเหลืออยู่ในตู้หนึ่งร้อยสิบหกตัวนั่นเองนะครับถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวผมมาจัดใหม่ให้ดูก็แล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็ยังไม่ได้สักตัวนะครับสำหรับ Epic นะครับหรือว่า Big Time นั่นเองนะครับทุกคนใครที่เปิดได้แล้วนะครับก็สามารถมาเมนมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ